ครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวคันโคมัสึ พี ซี ยี่สิบแปด ยู ยู นะครับสำหรับคันนี้นะครับที่ผมจัดโปรโมชั่นไป สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับได้ทำการจำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่วันนี้พิเศษเลยผมจะมารีวิวลูกค้าได้ ให้ทางบริษัท CNP Tractor เราทำอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มอย่างแรกกันเลยนะครับ line piping นะครับผมทางบริษัท CNP Tractor เราติดตั้งให้ใหม่นะครับผม ครับผมสำหรับ line piping นี้ปกติทางร้านข้างนอกเขาจะติดตั้งกันอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น เลยนะครับแต่ถ้าซื้อรถที่ทางบริษัท CNP Tractor เรานะครับเราจะติดตั้งให้ราคาในราคาพิเศษครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมาจะเป็นไอตัวปลดไวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม ทางร้านเราก็ติดตั้งให้ก็มีติดตั้งให้นะครับผมราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมสำหรับอย่างอย่างที่สามน่าจะเป็นบุ้งกี่เล็กทางร้านเราก็มีจำหน่ายนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ อ่าบุ้งกี่ พี ซี ยี่สิบ ขนาด ยี่สิบ เซนนะครับผมขุดขุดขุด ท่อประปานะครับผมล่องล่องท่อประปานะครับราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ รวมสลักด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือหัวคีบนะครับผมจะอยู่ข้างหน้า ครับผมนี่นะครับผมหัวคีบหัวคีบเหล็กนะครับผม ครับผมสำหรับหัวคีบทางร้านเราก็มีจำหน่ายนะครับสำหรับตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับหมูสลักแน่นๆนะครับเปลี่ยนทุกจุดนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ทางบริษัท CNP Tractor เราก็ได้แถมของแถมเช่นเดียวกันนะครับผมก็เป็น blower ตัวเป่าลมนะครับผม แล้วก็จะมีชุดประแจแล้วกระบอกอัจจารบีให้ด้วยนะครับผม ใครที่สนใจรถขุดเล็กสภาพดีเก่าญี่ปุ่นนะ สามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNP Tractor เรานะครับผมร้านจะตั้งอยู่ที่ตำบลบางนาตราดกมยี่สิบสามตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม ครับผมสำหรับออปชั่นรถทุกอย่างนะทางบริษัท CNP Tractor เรามีครบวงจรทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นหัวเจาะดินหัวแยกหัวคีบหัวตัดหญ้านะครับมีครบทุกอย่างเลยนะครับผมครับผมก่อนอื่นเรามาดูรถในสต็อกของทางบริษัท CNP Tractor เราก่อนนะครับผม ครับผมสำหรับตอนนี้ทางบริษัท CNP Tractor เราก็มีรถขุดเล็กอีกจำนวนร้อยกว่าคันเลยทีเดียวนะครับผม